ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ เช้านี้ก็ ยังไม่ได้ออกไปสวนยางนะครับ ก็ตื่นมาก็ มานั่ง ทำการ คิดสูตรนะครับ หลังจากที่ หลายงวดแล้วนะครับ ที่ มัน เข้าเฉพาะเลขเด่น นะครับ ก็เลยต้องปรับแต่งใหม่นะครับก็เลยยังไม่ได้ออกไปนานะครับก็เลย ออกมา อัดคลิปหลังบ้านนะครับ นะครับก็ หวยลาวพัฒนานะครับ งวดที่ผ่านมานะครับก็ โซน ริมแม่น้ำโขงนะครับ ก็ โชคดี เหมือนงวดก่อนนู้นนะครับก็ ไปเข้า เลขล่างนะครับ ถือว่าโชคดีไปนะครับ ส่วนงวดนี้จะเป็นยังไงนะครับก็ไปติดตามรับชมกันครับ ผลหวยลาว เมื่อวัน พุธ นะครับ วันพุธที่ สิบห้า มีนาคมนะครับก็คือ สี่ศูนย์เก้านะครับ สามศูนย์เจ็ดเนาะ ก่อนหน้านั้นก็คือ หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งหนึ่งสี่นะครับ ก็ พี่น้องโซน ริมแม่น้ำโขงนะครับ ก็ งวดที่แล้วนะครับก็ได้ สี่สิบนะครับ ได้สี่สิบจากสูตรลุงตั่นไปนะครับ ตัวเลขที่จะเอามาเทียบ นะครับ ก็คือ สี่หกศูนย์เนาะสี่หกศูนย์ หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับแล้วก็ เจ็ดสี่แปดนะ เก้าสามหกเก้าสามหก ตัวนี้ก็เจ็ดสามสาม แปดสองสอง ตัวเลขที่เหมือนกัน ในครั้งนี้นะครับก็ เหมือนกันสองตัวนะครับ ก็คือศูนย์เจ็ด นะ ก็จะเอา ตัวเลขนะครับ กรณีเหมือนสองตัว มาเทียบหาผลลัพธ์ นะครับคู่แรกนะครับคู่แรกก็คือก็คือ คู่นี้นะครับหลักร้อยนะครับ หลักร้อยของช่องนี้นะครับก็คือหนึ่งกับแปดเนาะ หนึ่งบวกแปด นะครับ คู่ที่สอง อ่าคู่นี้นะครับ เก้ากับสามเนาะเก้าบวกสาม คู่ที่ สามนะครับมาคู่นี้นะครับ อ่าแปดกับเก้า และก็อีกคู่หนึ่ง หน่วยกับหน่วย นะครับ หน่วยกับหน่วยก็คือหกกับสี่ อ่า นะครับ อ่าตัวนี้มีตัวแปรด้วยนะใส่ตัวแปรเข้าไปอีกหนึ่งนะครับ ก็จะมาดูผลลัพธ์กันนะครับตัวนี้แปด เก้า สิบ แปด เก้า สิบเนาะเป็นศูนย์ เป็นหนึ่งเป็น เก้านะเก้าศูนย์หนึ่งตัวนี้เป็น อ่าสิบ สิบสองเนาะสิบสอง เป็นสาม ลบหนึ่งเป็นหนึ่ง แปดเก้าแปดเก้าเป็นสิบ สิบเจ็ดเนาะสิบเจ็ด ตัวนี้เป็นแปดเป็น หก ตัวนี้หกบวกสี่เป็นสิบเป็นสิบศูนย์ เป็นหนึ่งอ่าเป็นเก้านะ ก็จะได้ตัวเลขนะครับ อ่าตัวเลข ก็เอามา หาเลขเด่นกัน เด่นนะเด่น ก็จะให้อยู่ที่ ศูนย์ หนึ่ง สาม แล้วก็หกนะ จับ จับชุด อืม สองศูนย์ สามศูนย์ สามหนึ่ง อ่าแล้วก็ สามเก้านะครับ อ่าศูนย์หก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด เก้าหก เก้าหก นะครับ อ่าสามตัว หกสามศูนย์ หกสามเก้า เจ็ดสองศูนย์ แล้วก็เจ็ดสามหนึ่งนะครับ อ่า พี่น้อง เอฟ ซี มองดูสูตร แล้วก็ดูลุงตั่น วางเลขนะครับ และมีความคิดเห็นแตกต่างจากนี้นะครับ ก็ พิจารณาร่วมกัน นะครับแล้วก็จับชุดเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็ให้ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับ ลักษณะของสูตรนะครับก็จะ แก้ไข ตำแหน่งหาผลลัพธ์เล็กน้อยนะครับเพื่อให้ มีการลงตัวนะครับ เพราะว่าจะต้องเทียบกับอีก สามสี่งวดหลัง นะครับ ก็มาลุ้นกันต่อนะครับว่า สูตรนี้นะครับจะเดินดี ต่อจากงวด ก่อนหน้านั้นหรือไม่นะครับ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ให้การ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่ง เพื่อให้ได้รับการแจ้งเตือนนะครับในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ อขอขอบคุณมาก สำหรับพี่น้องนะครับที่ยัง ให้กำลังใจลุงตั่นโดยตลอดนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ